เครื่องผมเลยโปรดอย่าเครื่องผมเลยโปรดอย่าเครื่องอย่าเครื่องผมเลยโปรดอย่าเครื่องผมเลยโปรดอย่าเครื่องผมเลยโปรดอย่าเครื่องมันร้องอย่างอื่นว่าไงว่าท่อนนี้เพลงท่อน
ลองแค่ท่อนนี้แหละ
โปร
เราตอนนี้
ดอย่าเครื่องอย่าเครื่องผมเลยเย้เย้ มันเลยไม่ดังครับเพลงนี้ครับ
มันซ้ำกันซ้ำไปซ้ำมา
มันมีอยู่คำเดียวนะ
อ๋อ
แต่ก็เป็นเพลงแรกนะครับที่พวกเรา ETC ได้ ปล่อยมาสู่สาธารณชนครั้งแรกนะครับ
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
สิบปีที่แล้วครับ
อ๋อ
สิบเอ็ดปีที่แล้ว มีกระดาษโน้ตเขียนขึ้นมานะครับบอกว่าถึงพี่หนึ่งและวง ETC ผมฟังเพลงพี่มาตั้งแต่ม สี่ อ่ะม สี่ นะฮะจนผมเอาเพลงพี่ไปจีบผู้หญิงคนหนึ่ง จนตอนนี้ผมแต่งงานแล้ว ขอบคุณที่พี่ทำเพลงดีๆออกมานะครับน้อง หญิงแฟนตัวจริงนะครับโอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ใช้เพลงโปรดอย่าเคืองผมเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
แล้วก็มี ครบรอบแต่งงานคุณมี่และคุณกบนะครับห้าปีนะครับ ห้าปี anniversary นะครับ พวกเราก็ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจที่เพลงพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆของทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวเรามาทบทวนด้วยกันเพลงนี้ด้วยกันนะครับเพลงต่อไปนี้คือเพลงที่จะมอบให้กับคู่แต่งงานในวันนี้นะครับคุณมี่และคุณกบนะครับครบรอบห้าปีแสดงความยินดีด้วยนะครับขอให้รักกันยืนยาวนะครับ และขอมอบเพลงนี้กับทุกคนที่มีความรักนะครับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจ เออขอชนกันหน่อยแล้ว เอาพี่ชิววันนี้ก็ตัวจริงเหมือนกันนะ ชนแก้วทุกโต๊ะยกแก้วขึ้นมาหน่อยครับ มอบให้แก่ความรักทุกคนนะครับ เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีกันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมายทุกทุกสิ่งดีร้าย ล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิต ที่เรียกว่าโอ้หัวใจ แค่รู้สึก แต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักแล้วไปโอ้ ใจต้องการ
ไว้
อาจจะลืมสังเกต มีอารมณ์พิเศษ ให้กับเธอและฉัน เกิน กว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะคนตอนเรานั้น ฉันรู้มันด้วยใจ มีคนดีๆนับร้อย แต่เธอกับฉัน จะไปหาที่ไหน ช่วยกันร้องทุกคนก็เป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้หัวใจ แค่รู้สึกออกแต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักเข้าไปออกไป อย่างที่ใจต้องการหากว่าฉันต้องการแค่เพียงสักคนผ่านชีวิตรอยาวผ่านแดดและฝนอยากให้เธอ อยู่กับฉัน ขอเสียงพี่โอเล่หน่อยแม่ ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าอะไรดังๆ แค่รู้สึกออกแต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโต ไป อย่างที่ใจต้องการ ฉันรู้ใจ ไม่รักใคร เริ่มจากเธอ วันนี้ใครมีความสุขกับพวกเราดีซีขอฟังเสียงดังหน่อยครับ วันนี้พวกเราดีซีขอบคุณทุกคนมากครับ สุดยอดมากครับปั้นน้ำเป็นตัวนะครับ ขอเสียงกับสมาชิกในวงหน่อยขอเสียงกับพี่โซ่คนแรกเลยนะครับพี่โซ่ พี่โอเล่มือกีตาร์ของเรา ขอเสียงกับมือกลองเราพี่ดำครับ มือเบสของเราขอเสียงกับพี่บินจ้ะ อ้าวขอเสียงกับมือคีย์บอร์ดเราหนึ่งคนนะครับพี่พี เย้เย้เย้
และนักร้องนำของ ETC นะครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่หนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอให้ด้วยครับมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ โอ้ yeah. เอาขอดูมือพร้อมกันหน่อยนะก่อนจากกันไปครับรอบสุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ลาไปก่อนคุณนายครับสวัสดีครับทุกคน